แนะนำระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ ด้วย Google Script นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อภิวัฒน์นะครับ ที่ให้แนวคิดแล้วก็สอน การ ใส่โค้ดนะครับ เป็นระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าระบบสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ระบบนี้นะครับเป็นระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์นะครับ ที่สามารถใช้ได้ ทั้งโรงเรียนนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วนะครับ สามารถ สร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมาได้นะครับ แล้วไฟล์ที่ถูกจัดเก็บนั้น จะแยกออกมาเป็นระดับชั้นหรือเป็นห้องโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสามารถ ทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ช่องแรกนี้นะครับ เป็นช่องสำหรับในการกรอกระดับชั้นนะครับ โดยจะ ให้เราเลือกนะครับว่า นักเรียนนะครับที่เราจะทำการบันทึกข้อมูลนั้นอยู่ในระดับชั้นไหน นะครับ สมมุติอยู่ระดับชั้นป สาม นะครับ ก็เลือกป สาม นะครับ ชื่อนักเรียน สมมุติผมเอาเป็น ชื่อเรียนดีนะครับ นามสกุล ขยันเรียนนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขอสมมุตินะครับ สถานภาพครอบครัวนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับว่านักเรียน มีสถานภาพครอบครัวเป็นอย่างไร นะครับ เลือกที่ เลือกนักเรียนอาศัยอยู่กับใครพ่อกับแม่หรือญาติพี่น้อง นะครับ ชื่อผู้ปกครองนะครับ ชื่อสมมติผมนายทดสอบความสัมพันธ์เป็นอะไร นะครับ เป็นบิดานะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ การศึกษาสูงสุด อันนี้ก็ให้กรอกลงไปนะครับ อาชีพทำอะไรเบอร์โทร นะครับ สวัสดิการของรัฐนะครับ เคยได้รับไหม ถ้าเคยได้รับก็เราสามารถเลือกได้ นะครับ จำนวน สมาชิกในครัวเรือนนะครับ มีกี่คน สมมติมีสองคน คนที่หนึ่งชื่ออะไร นะครับ ความสัมพันธ์เป็นอะไรนะครับ ก็ใส่เลขบัตรประชาชนการศึกษานะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ ความพิการมีไหมนะครับ เงินเดือนที่ได้รับนะครับ คนที่สองนะครับ ถ้าคนที่สองไม่มีนะครับ ข้อมูลนะครับ ให้ใส่เป็นแดช นะครับ เป็นขีดทั้งหมด นะครับ แต่เวลาที่ใครนำเอาไปใช้แล้วนะครับ จะไม่มีแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าอันนี้ที่ผมเลือกก็คือผมได้ทำการกรอกข้อมูลไว้แล้ว นะครับ เคยกรอกข้อมูลไว้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ช่องไหนที่ไม่กรอก นะครับ ให้ ใส่เครื่องหมายแดช นะครับ จนถึงคนสุดท้ายนะครับที่ไม่มีข้อมูล นะครับ ต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลนะครับ สถานะครัวเรือนนะครับ ครัวเรือนของนักเรียนของเรานะครับ มีภาระพึ่งพิงหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็เลือกครัวเรือนไม่มีนะครับ การอยู่อาศัยนะครับ อยู่อย่างไร บ้านตนเองบ้านเช่า ลักษณะนะครับ ลักษณะของบ้านที่เราสังเกตได้นะครับ ที่เราเห็นนะครับ การทำพื้นที่ในการทำเกษตรนะครับ มีไหมนะครับ ไม่ทำเกษตรหรือมีที่ดินมากกว่าหนึ่งไร่ เราก็เลือกนะครับ น้ำประปาได้จากไหนนะครับ แหล่งน้ำประปาหรือแหล่งน้ำนะครับ แหล่งไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าหรือมิเตอร์นะครับ ยานพาหนะที่ใช้ได้นะครับ ถ้ามีรถยนต์ด้วยก็สามารถพิมพ์รถยนต์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ของใช้ในครัวเรือนนะครับ จะมีคอมทีวีนะครับ แอร์นะครับ เป็นของใช้นะครับ ในครัวเรือนที่ใช้ได้นะครับ อันไหนที่ใช้ไม่ได้ไม่ต้องลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการข้อมูลในการเดินทางของนักเรียนจากบ้านมาโรงเรียนนะครับ ระยะทางกี่กิโลนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง วิธีการเดินทางนะครับ บ้านเลขที่ของนักเรียนนะครับ คือข้อมูลพักอาศัยของนักเรียนในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้เราก็ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพถ่ายที่เราจะต้องกรอกลงไปด้วยนะครับ เป็นภาพถ่ายนักเรียนที่ได้มาจากไหนนะครับ คุณครูลงพื้นที่เองหรือให้นักเรียนถ่ายมาให้นะครับ เราก็เลือกนะครับ ประเภทภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายนักเรียนคู่กับบ้านนักเรียนเอง หรือเป็นภาพถ่ายนักเรียนคู่กับป้ายโรงเรียนนะครับ เราก็เลือกนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเลือกรูปของนักเรียนนะครับ สมมติผมคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ สมมติผมเลือกนี้เป็นรูปนักเรียนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปภายในบ้านนะครับ เลือกรูปภายในบ้านขึ้นมาหนึ่งรูป ถ้าเรามีการเว้นหรือลืมช่องนะครับ ที่เราไม่ที่เราลืมกรอกนะครับ ถ้าเรากดบันทึกนะครับ ระบบจะไม่ทำการบันทึกนะครับ แล้วจะมีข้อความสีแดงฟ้องแบบนี้นะครับ กรุณาอัปโหลดรูปนะครับ แต่ถ้าเราลืมช่องอื่นก็จะบอกนะครับว่าให้ใส่ข้อความหรือใส่อะไรลงไปนะครับ ในช่องที่เราลืมกรอกข้อมูลนะครับ รูปภายนอกบ้านนะครับที่ผมลืมนะครับ เมื่อเสร็จนะครับก็จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ อันไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเป็นกรอบสีเขียวนะครับ แล้วเราก็กดบันทึก ก็จะรอสักครู่นะครับ ระบบก็จะบอกว่ากำลังบันทึกข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลเยอะก็จะใช้เวลาประมาณสักเกือบๆหนึ่งนาทีนะครับ ในการบันทึกข้อมูลถ้า เน็ตเร็วนะครับ ก็จะบันทึกข้อมูลเร็วกว่านี้นะครับ ของผมก็ เสร็จเรียบร้อยครับ บันทึกข้อมูลเรียบร้อยนะครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จก็จะมีนะครับ คุณเรียนดีชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็จะมีช่อง มีเมนูนะครับ ให้เราเลือกอีกสองเมนูนะครับ ก็คือกลับไปกรอกข้อมูลใหม่นะครับ กลับค้นหาข้อมูล ค้นหาข้อมูลคือค้นหาข้อมูลนะครับ ตรวจสอบว่าข้อมูลที่เรากรอกไปนั้นถูกบันทึกหรือไม่นะครับ สมมุติเราต้องการค้นหาข้อมูลก็คลิกเมนูค้นหา นะครับ ก็จะมีหน้าหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับสำหรับในการค้นหาข้อมูล นะครับ เมื่อกี้เรากรอกชื่อนะครับ เรียนดี ครับลองพิมพ์คำว่าเรียนดี นะครับแล้วกดค้นหา เรียบร้อยนะครับ เรียนดีก็จะถูก ที่ถูกบันทึกไปก็แสดงขึ้นมานะครับ คือข้อมูลนะครับที่เราบันทึกก็คือบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ สามารถแบ็กกลับไปนะครับ กรอกข้อมูลใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง ระบบเยี่ยมบ้านออนไลน์ที่สามารถกรอกข้อมูล นะครับ แล้วไปเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ แล้วก็สามารถ สร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับ เดี๋ยวไฟล์ พี ดี เอฟ จะทำในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ